สวัสดีครับท่านผู้ชม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กก็ไม่ได้มาทำงานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็ทำภารกิจสำคัญให้นี่ครับ ให้ลูกสาวคนเล็ก อายุตอนนี้ได้หนึ่งเดือนครับ จะโกนผมไฟ ก็มาเตรียมของกันครับ อย่างที่ช่างตัดผมก็ให้เตรียมก็จะมีที่หายากสุดก็คือหอยครับ ในกรุงเทพนี่หาหอยขมครับ หมอเขาบอกว่าเอาหอยอะไรก็ได้ อันนี้เพิ่งไปมาซื้อมาตะกี้ไปตลาดตอนขณะนี้เวลาตีห้าหกสิบตีห้าห้าสิบครับ ตลาดตอนเช้าของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาสองห้าหกห้านี่ครับท่านผู้ชมหอยขม อย่างที่หนึ่งคือหอยขมนะครับ หอยหอยขมบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ยนี่หอยจูบบ้านเฮานี่แหละหมอว่าให้เอาเจ็ดเก้าลูก หอยเก้าตัว แต่ว่านี่ไปขอซื้อเพิ่นมาที่เรียกว่าสิเพิ่นว่าถ้าสิเอามาทำปรุงอาหารเพิ่นว่าเลยบอกหมอหมอไอ้แม่ค้าว่าเอามาโกนผมไฟลูก เพิ่นก็เลยแบ่งให้ยี่สิบบาทครับนี่มันมันหลายเกินไปครับเสียไปปล่อยอยู่ครับนี่ หอยขม อันดับแรกผ่านไปนะครับพี่น้อง อันดับที่สองคือมีดโกนสองอย่างสองแบบนี่ครับ แบบดั้งเดิม แล้วก็แบบใบมีดสามคม แล้วก็ต่อไปคือออยนี่ครับ ช่างเล็กก็ไม่รู้หรอกออยมันคืออะไรครับ เพราะว่าไม่เคยใช้ แต่เห็นแต่แม่บ้าน <coughs> เอามาผสมน้ำให้ลูกอาบครับ แล้วก็ที่สำคัญก็สำลีนี่สำลีครับ ที่หมอช่างเขาให้เตรียมนะครับ แล้วก็นี่อะไรครับ ยาสระผมของลูกสาว นี่ครับ แล้วก็ อันนี้สบู่สบู่ของลูกสาว เขาให้เตรียมให้ครบทุกอย่างครับ หวี แล้วก็ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวครับ แต่เราเผื่อไป แล้วก็อันนี้ก็ไม่น่าเกี่ยว แต่เราก็เผื่อไป และอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีในตอนนี้ก็คือใบบัวครับท่านผู้ชม ใบบัวนี้จะต้องมันไม่มีขายหรอกครับท่านผู้ชม แต่ว่าเราก็จะไปหาขอตามบ้านที่เขาปลูกบัวกระถางบัวไว้หน้าบ้านก็เยอะแยะครับ ในกรุงเทพมันมีเยอะมากสำหรับท่านบ้านใดที่ปลูกต้นบัวใส่กระถางไว้ที่หน้าบ้าน เราก็ขอเขาสักใบเขาคง ก็มีไปพูดพูดเกินๆไว้แล้วครับ เขาไม่หวงเขาบอกว่าให้มาเอาเลยเขายิ่งดีเขาอยากอยากให้ ตอนนี้ลูกสาวอายุได้หนึ่งเดือน ก็ขอให้อยู่ดีมีสุขเลี้ยงง่ายๆนะอีลูกอีหลาลูกพ่อเอ้ย รุ่นนอนในที่นอนอ่ะ ผมยาวมากเลยครับท่านผู้ชมเดือนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะพาไป บ้านช่างตัดผมแล้วก็จะถ่าย เก็บไว้เป็นที่ระลึก ให้ลูกสาวไว้ดูและให้เราดูยามแก่เฒ่า เป็นสตอรี่ของเราไว้ ให้ลูกหลานได้ดู ไปครับท่านผู้ชมไปร้านตัดผมกันเลย
ตาลืมใส่แว่น ยุงเยอะนะ ชื่ออะไร ชื่อน้องขิม อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้นะต้องเอาออกนะลูกผมนี่ต้องเอาออกอยู่แล้ว โอ้สายตาก็มองไม่เห็นเลย เอาออกกันนะลูก อย่าป่วยอย่าไข้นะ เราจะได้กันง่ายๆ
เก่งเลยเพลินเลยทีเนี้ย
อื
<laughs> กำเก่งเลย
เสียงอะไรมาร้องให้ฟังเนี่ย
เออแปลกๆอะไรวะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยมันร้องให้หนูฟังเนี่ย
อืม <laughs> มาคนเลยร้องไงนะ
อืม นะ โตไวๆนะลูกนะ
ม
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มันต้องเอาออกลูก
เนี่ย
หนูจะได้โตไวๆ
ขวบหนึ่งยังอ่ะ หก
เพิ่งจะเดือนเดียว
เดือนเดียว
อืม
ชื่ออะไรนะเด็ก
น้องน้ำขิม
น้องคิม
อืม
ไอ้เนี่ย
เอาอันนี้ก็ได้เอาวางอันนี้ก็ได้เราจะได้ไม่เมื่อยมาก
เอานอนเลยเหรอคะ
เออไอนี่เขานอนคว่ำหรือยัง
ยังเลย
เดือนหนึ่งคว่ำได้แล้วสะดือแห้งหมดแล้วเนาะจ้ะ
แห้งแล้ว
หัวจะได้สวยๆถ้านอนหงายหัวก็สวยกว่า
โอ้โหนี่เพิ่งเห็นนั่นเนี่ยเป็นผื่นเลยนะ
นั่นแหละถ้าไม่เอาออกอะ
อืม
เพราะเขาร้อน อัด ออกไปเลยเด็กอย่างเงี้ย หลานพี่นะโกนกันออกตลอดอะ เอาออกตลอด เพราะว่าเขาร้อน มันอับ คิ้ว
คิวยังไม่วาดเลยพี่พอวาดให้หน่อยเลย
เอาออกเอาออกหมดเลยนะ
วาดวาดเป็นป่ะ
ก็จะเอาออกให้หมดเลยไปเอาไอ้นี่มา
เอาอะไร
จะได้วาดคิ้วด้วย แต่ขอดอกอัญชันเข้ามา
อันนี้ดอกอัญชัน จะเอาไปเขียนคิ้ว หลานน้อย พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่เนี้ย
เออแค่นี้ไปเขียนคิ้ว
อ๋อ
ลูกสาวนะน่ะโกนผมไฟอยู่นะ
กลัวลูกสาวไม่สวย
<laughs> กำลังโกนผมไฟอยู่
เอาไอ้นี่มา
เอาอะไร
มอนไปเอาเอาไปเอาตรงนั้นเอาขันน้ำมาแล้วก็กดไอ้นี่ใส่ให้พี่
พอไหมแค่นี้พอไหม
อ๋อแล้วเอาเยอะด้วยซ้ำอ่ะวางไปเลยข้างๆทางนู้น เอาทางรถเลย
เอาน้ำมา
เออขันน้ำเอามา อะไรหรือเปล่าวะ
ฝาก็ขาด
แม่นี่ตาไม่ดีเลยวะ
มองไม่เห็น
อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้เปิดฝา
แม่หมอนนี่อะไรเนี่ย
ผู้ชายผู้หญิงพี่เล็ก
ผู้หญิง
อ๋อพี่หญิง
แม่หมอนนี่อะไรเนี่ย
อืม
หนูหนูหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยนอนท่านี้เลยเหรอ
เออ
ไม่น่าเลยมันถึงร้องอ่ะ
หนูไม่เคยมีใครฝึกหนูเลยหนูอึดอัดจังเลยเดี๋ยวก่อนนะลูกนะ
หลังจากเราทำพิธีโกนผมไฟเสร็จแล้ว
เอาอันนี้ออกก่อนลูกเดี๋ยวทางนี้ก่อนค่ะ
เราก็จะห่อใบบัวนะครับท่านผู้ชม
ทางนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็จะเอาไปลอยน้ำ
อ่าอดทนนิดนึงนะคะ
ที่แม่น้ำหรือว่าที่บ่อน้ำใหญ่
อดทนนิดนึง
ๆต่อไปครับ
เข้าเลย
ไข่
<coughs> นี่ครับในถังนี้เราก็จะมีใส่หอยไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเอาไปลอยน้ำ
ไปซะแล้ว
ก็ถือว่าเสร็จพิธีครับ
ไม่มีผ้าเปียก
มีเอาป่ะ
ผ้าเปียกเออไปเอามาไป
เกิดมาชุดไหนเลย
วันนี้ก็ได้หนักมาวันนี้ก็ได้
โอ้ยสวยแล้วเว้ย ลูกพ่อสวยแล้ว
โอ้ถ้าไม่ได้แบบนี้นี่ไม่ได้หรอกเล็กเอ้ย
อืม ใกล้เสร็จแล้วลูกใกล้เสร็จแล้ว
ทำไม ไม่ออก มัน ใช่คิวเขาไหมวันเนี้ยหมอ
ใช่ใช่ มันก็จำไม่ได้แล้วจะเริ่มตรงไหน
ก่อนทำโครงไว้ก่อน
ตอนนี้ก็โบนโกนผมไฟของหนูน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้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  อืมอีหลาพ่อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว อืมทาแป้งหน่อย
สุดท้ายก็เอาหอยและเส้นผมของน้องไปลอยน้ำนับนี่ครับบ่อน้ำใหญ่ๆมากๆเลยครับ